เฮ้ยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผม Tawan ครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงตัวของ Swarm Event ในโหมดของเวอร์ชัน Pro ง่ายๆ ผมอ่านคลิปต่อจากคลิปเมื่อกี้เลย เซต คล้ายๆกันนะ เปลี่ยนจารุโน่เป็นตัวของลิงแดง แล้วก็เปลี่ยนตัวของยูริจิเป็นดีโอจอนี่ใช่เหมือนเดิมนะทุกคน ก่อนอื่นกันได้เลย ผมจะมาเปิดไข่ให้ทุกคนดู 4,000 ฟอง ดูไปส่วนทุกคน ฮะ ได้ตัวเดียว จริงวะเนี่ย โง่เปล่า โอ้ ไม่โม้ทุกคน 4,000 ฟองได้ตัวเดียว โอเค เอาเป็นว่าเข้าสู่เนื้อหาคลิปต่อ มา เริ่มด้วยเซต นี่ สำหรับ player ที่ค่อนข้างมีของนะเกกันไนท์จะเป็นเซตนี้เซอร์เวเลียนไฮเปอร์ ราคาอยู่ประมาณนี้ เซตนี้นะทุกคน ตัวต่อไปของ รีฟีด นี่ เนี่ยโซดากอน ฟัน ที่ผมบอกว่าควรหาไว้นะ เอาไว้ใส่ได้กับตัว damage เซตกีฟีจะเป็นเซต skill นะครับทุกคน ต่อไปครับตัวของลิงแดง เป็นเซตนี้ แล้วก็เป็นโซสตัน ต่อไปตัวของ ดีโอเป็นเซต นี้เลย เซตของตัว skill charge เป็นโซเป็นตัวของโซออฟชาเลนนะ หอก ผมว่า ใส่ตัวหอกผมกว่า ต่อไปเป็นตัวของจอห์นนี่นะครับทุกคน เป็นเซตคลีดำเหมือนกัน แต่เปลี่ยนตรงที่อันเมื่อกี้เป็นดาบนี้ ดาบ legend ส่วนครั้งนี้จะเป็นหอกของโพไซดอน จากอีเวนต์ซัมเมอร์ โซเป็นโซ เมื่อติดคี จะมีโอกาส 100% ที่จะบวก stat damage 1 stat ได้สูงสุดถึง 100 นะครับทุกคน โซนี้ เป็นโซสำคัญของ จอห์นนี่ ตัวต่อไปครับเบลชินลอน เป็นเซตนี้ เน้นเป็นเซตตัวของ แต่ skill มันจะเป็นกึ่งๆนะทุกคน มันจะเป็นตัวทางของ skill แล้วก็ผมใส่เป็นตัวของ เน้นตีด้วย ตัวเป็นตัว stun มาผมจะพาไปดูนิ้วกันต่อเอาแล้วครับทุกคน ต่อไปต่อของนิ้ว Skeleton Knight เน้น ลด cooldown ระยะนะครับ ตัวต่อไป ของกีฟิต เน้น ลด cooldown skill ดาบแดง ต่อไปของมันลิงแดง เน้นเป็น ตัวของลดเวลาการโจมตี damage skill หรือจะไปใส่เป็น damage แดงก็ได้นะทุกคน ต่อไปเป็นตัวของ ดีโอ จริงๆอ่ะ ตัวของ ดีโอ สามารถเล่นได้ คร่าวๆ2สาย แต่เล่นเป็นนาฬิกาฟ้า แล้วก็ดาบแดง หรือจะอีกเซตหนึ่ง จะเป็นตัวของลด ability skill แล้วก็เป็นตัวของ ดาบ แดง ใช่นี้ก็ได้ครับ ต่อไปเป็นตัวของจอห์นนี่ จอห์นนี่เป็นเน้น ลด cooldown การโจมตีล้วนๆเลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้เป็น damage แดงนะ ผมหาได้แค่นี้ ผมอาจจะนั่ง reroll สักหน่อยก็ได้ เดี๋ยวนิ้วค่อนข้างเยอะอยู่ ผมต้องการตัวของนาฬิกากับดาบแดงนะ มันทำให้จบเร็วขึ้น โอ้โอเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ที่พี่ มันดีนะทุกคนเมื่อกี้ โอ้ยนี่ก็ดี แต่ไม่ใช่ตัวนี้ไง ตอนนี้เน้นตีนะทุกคน ไม่ควรเน้น skill เพราะตัวมันมีโอกาสติดขีค่อนข้างโหด เอาเป็นว่าตัดไปจนกว่าผมจะหานิ้วเจอแล้วกัน อ่ะโทน กลับมาแล้ว นี่ไปรีมา ได้นิดหน่อย ต่อเป็นตัวของไบโอทิลอนนะ เน้น ลด cooldown การโจมตีเยอะๆ อันนี้เป็นตัวของ damage skill เล่นได้นะทุกคน มันเล่นได้ทั้งสองสายเลยไบโอทิลอนค่อนข้างโกง เอาเป็นว่า รับชม gameplay เอาละครับทุกคน เข้ามาอยู่ในตัวของ Swarm Event แล้ว ตัวละครที่เราจะอัพนะทุกคน อัพ3ตัว เหมือนตัวของเซนนูบเลย แต่อันนี้จะจบเร็วกว่าเยอะ เพราะว่าเรามีตัวของ GO แล้วเมื่อกี้ผมได้นิ้วจอห์นนี่ค่อนข้างโหด นี่ทุกคน จอห์นนี่ไม่เหมาะกับสาย skill เป็นอย่างยิ่งเลย บวก damage ขีต้อง400กว่าเปอร์เซ็นต์ ขีโอกาสติด 77% นั่นแหละทุกคน เป็นเซตที่ค่อนข้างดี แต่นี้น่าจะทำให้ทุกคน อึ้งอยู่ สำหรับคนที่แบบว่า จริงๆมันจะมีเซตเร็วกว่านี้อยู่ แต่ว่าทุกคนต้อง ใช้เป็นตัวของเดียโบในอีเวนต์นี้สุ่มได้จากไข่ นะทุกคน เดี๋ยวผมให้ทุกคนดู ตรงนี้ไปก่อน มาครับทุกคน จบเกมแรกแล้ว 2 นาที ผมจะให้ทุกคนดูอีกเกมหนึ่ง เพื่อ confirm ว่าเซตนี้มันจบประมาณ 1 นาทีถึง 2 นาที ต้องหวังว่า จอนนี่จะไม่โดนบอส skill แล้วก็ตายไป เราต้องหวังให้จอนนี่มันยืนอยู่ตรงนี้ เพราะว่า stat มันจะต้องเก็บใหม่ถ้าจอนนี่มันตายไปปุ๊บ เอาเป็นว่า speed คลิป เอาแล้วครับทุกคน รอบนี้จบ 2 นาทีครึ่ง เอาแล้วครับทุกคน คลิปนี้ ใกล้ถึงจะจบแล้ว เดี๋ยวผมจะบอก เซตอีกเซตหนึ่ง ที่ถ้าเกิดทุกคนมีมันทำให้จบเร็วประมาณ 1 นาทีกว่าๆหรือบางทีอาจจะจบแค่ 50 วิ ทุกคนเปลี่ยน DO เป็นเดียโบรตัวละครจากสลาม หาได้จาก ตัวของ นะครับผม หาได้จากตัวของ ในไข่เลย มันจะออกมาเป็นตัวระดับ mythic นะทุกคน ซึ่งใน quest ไม่มี ซึ่งผมอยากได้อยู่ เพราะมันทำให้เราจบเร็วขึ้น ทำให้เราฟาร์มของได้มากขึ้น ในเมื่อ คลิปนี้ จบแล้ว ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ เก็บเพจ